สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับคุณครูณัชรัตน์ หมวกสมานนะคะ อ่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรเอ่ยไปดูกัน วันนี้เราจะเรียนเรื่องการสลับที่ของการบวกนะคะอ่าก่อนอื่นเรามาดูความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมลืมกันหรือยังส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ อ่าอันนี้ค่ะคุณครูให้นักเรียนบอกสิ่งที่ทราบจากภาพพร้อมทั้งเขียนส่วนย่อยส่วนรวมและประโยคสัญลักษณ์การบวกที่สอดคล้องกับภาพนะคะ อ่าให้นักเรียนดูภาพเลยค่ะภาพที่คุณครูให้มาคือภาพอะไรเอ่ย อ่ามีปลาทองกี่ตัวคะลองนับดูปลาทองสามตัวมีปลาเงินกี่ตัว ปลาเงินสองตัวรวมมีปลาทั้งหมดกี่ตัวคะ ห้าตัว อ่าคราวนี้เรามาเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมได้ดังนี้ค่ะ ห้าคือส่วน รวมห้าคือส่วนรวมก็คือรวมมีปลาทั้งหมดห้าตัว คราวนี้ค่ะสาม สามคือส่วนย่อยสามอันนี้ก็คือมีปลาทองสามตัว ต่อมาส่วนย่อยสองนะสองตัวนี้ก็คือมีปลาเงินสองตัวเมื่อเราเอาส่วนย่อย สองกับสาม มารวมกันมาบวกกันก็จะได้เท่ากับห้าก็คือส่วนรวมนะคะ อ่าคราวนี้เรามา เขียนสัญลักษณ์การบวกกันค่ะสัญลักษณ์การบวกเราก็จะเขียนได้ดังนี้ค่ะ สามบวกสองเท่ากับห้า สามก็คือปลาทองสามตัวสองก็คือปลาเงินสองตัวห้าก็คือรวมมีปลาทั้งหมดห้าตัวหรือ หรือนะคะหรือนี่ค่ะสองบวกสามเท่ากับห้านะคะหรืออันนี้นักเรียนสังเกตตัวเลขเห็นไหมคะตัวเลขที่เป็นสีสีมันจะสลับกันนะคะแต่เป็นยังไงคะ ผลบวกของมันยังคงเท่าเดิมนะเขาแค่สลับกันเฉยๆเนาะ อ่ามาดูค่ะเขียนสัญลักษณ์การบวกนะคะสามบวกสองเท่ากับ ห้าเราไปดูค่ะจำนวนสามแทนจำนวนอะไรคะ จำนวนสามก็คือแทนจำนวน ปลาทองจำนวนสองแทนจำนวน ปลาเงินและสุดท้ายค่ะจำนวนห้าแทน จำนวนปลาทั้งหมดนะคะ อ่าต่อไปค่ะนักเรียนเห็น กรอบสิบเราไหมเอ่ยกรอบสิบของเรานะคะดูนะกรอบสิบของเรามีสีดำ กี่อันคะ สามอัน สีน้ำเงิน เจ็ดอัน จะได้สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบหรือเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบนะคะจำนวนสามแทนจำนวนอะไรจำนวนสามแทนจำนวนนับสีดำนะจำนวนเจ็ดแทนจำนวนอะไรคะจำนวนเจ็ดก็แทนจำนวนนับสีน้ำเงินสุดท้ายค่ะจำนวนนับอ่าจำนวนสิบแทนจำนวนจำนวนทั้งหมดก็คือทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะคะต่อไปค่ะผลบวกของประโยคสัญลักษณ์การบวกแต่ละคู่เท่ากันหรือไม่อ่านักเรียนดูผลบวกข้างบนนะคะสามบวกเจ็ดเท่ากับสิบหรือเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบผลบวกอ่าผลบวกของประโยคสัญลักษณ์การบวกแต่ละคู่เท่ากันไหมคะเท่ากันนะคะสามบวกเจ็ดกับเจ็ดบวกสามคำตอบก็คือสิบเท่ากันนั่นเองต่อไปค่ะกรอบรูปของเราเนาะมีสีดำสองอันบวกกับสีน้ำเงินห้าอันรวมกันเป็นเจ็ดอันหรือห้าหรือห้าก็คือสีน้ำเงินใช่ไหมคะบวกสองก็คือสีดำหรือห้าบวกสองก็เท่ากับเจ็ดนะคะจำนวนสองแทนจำนวนอะไรคะสีดำจำนวนห้าแทนจำนวนอะไรคะก็คือจำนวนนับสีน้ำเงินสุดท้ายค่ะจำนวนเจ็ดแทนจำนวนอะไรคะแทนจำนวนนับทั้งหมดทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำเงินแต่อันที่ว่างเปล่าเราไม่นับใช่ไหมคะเพราะว่าไม่มีจำนวนเนาะอ่ามาดูค่ะผลบวกของประโยคสัญลักษณ์การบวกแต่ละคู่เท่ากันไหมคะคำตอบของมันสองบวกห้ากับห้าบวกสองก็เท่ากับเจ็ดแสดงว่าผลบวกของประโยคสัญลักษณ์แต่ละคู่เท่ากันนั่นเองต่อไปการบวกจำนวนสองจำนวนเมื่อสลับที่กันผลบวกยังคงเท่ากันนะคะคราวนี้มาดูค่ะจากสามบวกเจ็ดเท่ากับสิบและเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบดังนั้นสามบวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดบวกสามนะคะต่อไปค่ะจากสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดและห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดดังนั้นสองบวกห้าก็เท่ากับห้าบวกสองนั่นเองนะคะฝึกคิดลองทำเราไปลองทำกันดูค่ะให้นักเรียนเติมจำนวนลงในกล่องสี่เหลี่ยมนะในช่องว่างให้ถูกต้องนักเรียนดูนะคะสี่บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดบวกอะไรคะอ่าสี่บวกเจ็ดก็ต้องเท่ากับเจ็ดบวกสี่นะคะกล่องสี่เหลี่ยมที่หายไปก็คือเลขสี่นั่นเองต่อไปค่ะ อ่าเจ็ดบวกอะไรก็ไม่รู้แต่เท่ากับห้าบวกเจ็ดอ่าเจ็ดบวกอะไรก็ไม่รู้แต่เท่ากับห้าบวกเจ็ดเพราะฉะนั้นเจ็ดต้องบวก ห้านั่นเองเจ็ดบวกห้าก็เท่ากับห้าบวกเจ็ดนะต่อไปค่ะ หกบวกสองเท่ากับสองบวกอะไรคะ หกบวกสองก็ต้องเท่ากับสองบวก หกนั่นเองโอ้ยง่ายจังเลย อ่าคราวนี้มาดูค่ะ อะไรก็ไม่รู้บวกแปด เท่ากับแปดบวกหนึ่ง อะไรไม่รู้บวกแปดเท่ากับแปดบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมอะไรลงไปในกล่องสี่เหลี่ยมคะ เติม หนึ่งค่ะหนึ่งบวกแปดก็เท่ากับแปดบวกหนึ่งเห็นไหมคะเขาสลับกันนะ สรุปค่ะ การบวกจำนวนสองจำนวนเมื่อสลับที่กันผลบวกยังคงเท่ากันเช่น สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบ และเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบดังนั้น ดังนั้น สามบวกเจ็ดก็เท่ากับเจ็ดบวกสามนะคะ อ่าคราวนี้มาดูใบงานของเราค่ะใบงาน สองจุดแปด การสลับที่ของการบวกนะคะก็ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไปเนาะอย่าลืม ดูในกรอบสิบให้ดีๆนะคะ อ่าอีกหนึ่งใบค่ะอันนี้ก็ให้นักเรียนเติมตัวเลขอย่าลืมบวกเลขให้ถูกต้องนะคะแล้วดูการสลับตำแหน่งของเขาด้วยนะการสลับเลขกันด้วยนะคะดูให้ดีๆนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ การเรียนคณิตศาสตร์นะก็มีเพียงเท่านี้นะคุณครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำใบงานแล้วก็ตั้งใจฟังครูแบบนี้ทุกคลิปเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะ